สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักขนาดสามคิวครึ่งนะครับลูกค้าครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถตักนะฮะของยี่ห้อ KOMATSU นั่นเองตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็น KOMATSU รุ่น ดับเบิลยู เอ สามร้อยแปดสิบ รุ่น แปด นั่นเองนะครับอ่าเป็นรหัสรุ่น แปด นะเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปนะฮะตัวใหม่ล่าสุดจากทางค่าย KOMATSU เขาเลยนะครับนี่หรือว่าถ้าเกิดจะให้เทียบนะฮะกับรถที่ขายที่ศูนย์บ้านเราเนี่ยลูกค้าครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ใหม่กว่าศูนย์บ้านเราเนี่ยไปอีกสองรุ่นนะครับลูกค้าครับอ่าเพราะว่าที่ศูนย์ KOMATSU บางกอกไทยแลนด์บ้านเราเนี่ยยังจำหน่ายตัวใหม่ล่าสุดอยู่เนี่ยเป็นแค่ตัวรุ่น หก เท่านั้นนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่น แปด แล้วนะฮะแน่นอน เจ็ดแปด ใหม่กว่า สอง รุ่นนะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะฮะรูปทรง body ของเขาเนี่ยจะเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับจะดูแบบบึกนะฮะบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะฮะดูหล่อดูเท่ดู smart ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่แล้วก็มีหนำซ้ำมีบังโคลนแบบสไลด์ติดมาให้ด้วยนะครับฮะเป็นบังโคลนหลังแบบสไลด์นะซึ่งบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยดีมากๆนะฮะเวลาเปิดสวิตช์เครื่องเนี่ยจะทำได้ง่ายมากๆเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกทีนะแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูสภาพรอบคันของเขากันก่อนนะครับนี่ยางเยิงนะฮะสวยๆแน่นๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของขนาดยางของเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะเขาก็จะใช้ยางเป็นยางเบอร์ ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบห้า นั่นเองนะฮะตัวนี้นะครับนี่หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่คันเขินรอยร้าวรอยดำไม่มีนะครับตัวนี้นะบุ้งกีเนื้อเต็มๆแบบนี้เลยหล่อมากๆนะฮะลูกค้าครับนี่มีหมวกด้วยนะลูกค้าครับ น่ารักสุดๆเลยตรงนี้นะครับอ่า ใหม่นะฮะคันนี้นะครับรูปทรง body ไม่ต้องดูอะไรเยอะนะฮะสวยนะครับไม่มีผุเลยนะครับลูกค้าครับนี่แต่ก็ด้านหลังระบบพัดลมของเขาเนี่ยจะเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกนั่นเองนะครับลูกค้าครับซึ่งรุ่นใหม่เนี่ยนะฮะก็จะเป็นไฮดรอลิกแบบนี้และความร้อนของเขาเนี่ยจะหมุนเร็วขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นะครับไม่เหมือนสายพานรุ่นเก่านะถ้าเป็นพวกสายพานเนี่ยเราต้องเร่งเครื่องนะฮะแล้วพัดลมจะเร็วตามใช่ไหมฮะแต่ว่าพวกนี้เนี่ยไม่ต้องเป็น auto ไปเลยนะครับอ่าถ้าเครื่องร้อนก็หมุนแรงถ้าเครื่องไม่ร้อนก็หมุนเบานั่นเองนะครับนี่นะฮะอ่ะดูเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์ตามสายรถตักไซส์ใหญ่นะเขาจะใช้งานเป็นเกียร์ torque นั่นเองนะครับลูกค้าครับแต่ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันนะฮะของเกียร์ออโต้มาให้เราได้เลือกใช้ด้วยนะครับแต่ว่าฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูตอนที่เราพาไปรีวิวหัวเก๋งอีกทีนึงนะครับแต่ณตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูสภาพลูกเกียร์ใกล้ๆกันก่อนนะครับ ครับ อ่าเป็นเกียร์ torque ลูกเดียวแบบนี้เลยนะฮะสภาพเกียร์เนี่ยก็แห้งๆสวยๆเลยนะครับตัวนี้นะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาสไลด์บังโคลนกันนะฮะแล้วก็เปิดไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะของเจ้าตัวนี้กันก่อนนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ผมก็ทำการเปิดฝาเครื่องยนต์รอไว้ทั้งสองฝั่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ยนะฮะอันนี้ก็คือบางคนที่เขาสามารถสไลด์ได้นะฮะที่ผมบอกไปนะเนี่ยนะครับก็จะสามารถสไลด์ไปมาซ้ายขวาได้แบบนี้เลยนะครับเวลาเปิดนะฮะ service เครื่องนะฮะเปลี่ยนกงเปลี่ยนกองเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างง่ายกว่ารุ่นเก่านั่นเองนะฮะอย่างที่บอกเพราะว่ารุ่นเก่าเนี่ยมันติดกับตัวฝาเครื่องนะฮะเพราะฉะนั้นเวลายกเนี่ยมันจะค่อนข้างหนักนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถสไลด์แล้วก็เปิดฝาเครื่องเบาๆเปลี่ยนกอง service ได้เลยนั่นเองนะครับอันนี้คือข้อดีของรุ่นแปดตัวใหม่นะครับนี่นะแต่ก็เครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาใช้งานนะครับผมเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับแล้วก็รหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้นะจะเป็น KOMATSU หก ดี หนึ่งร้อยเจ็ด นั่นเองนะครับลูกค้าครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องของเขาใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นสภาพในฝั่งหัวฉีดของเขานะลูกค้าครับเดี๋ยวเราเดินอ้อมมานะลูกค้าครับดูในส่วนของฝั่งเทอร์โบของเขากันต่อนะครับนี่นะฮะเปิดรอไว้เป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ นี่ นะครับบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีทุกจุดนะตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาในตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝาเครื่องก่อนลูกค้าครับแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนหัวเก๋งกันนะครับมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มเอ่ยนะฮะตัวเดินเครื่องเกียร์ของเขาเอ่ยกันนะครับจะได้รู้ว่าพวกแรงการทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะฮะทำงานได้แรงครบดีหรือเปล่านะครับแต่เดี๋ยวเราตัดขึ้นไปเลยนะครับ นี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะครับผมของเจ้าตัว สามแปดศูนย์ รุ่น แปด คันนี้นะครับนี่บอกจะตีโลโก้สวยๆเป็น KOMATSU แบบนี้เลยนะฮะหล่อมากรูปทรงนี่สปอร์ตมากๆเลยตัวนี้นะครับนี่แล้วก็พวกหน้าจงหน้าจอของเขาเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะฮะลูกค้าครับก็สวยงามดูง่ายใช้งานได้ง่ายมากๆแล้วก็พวกแอร์นะฮะการทำความเย็นของเขาเนี่ยก็มาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้งานบ้านเราได้เลยนะครับอ่ะโอเคขึ้นไปลองนั่งดูนะครับนี่นะฮะ feeling ตอนนั่งก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้าครับนี่ control เป็น control คู่แบบนี้นะฮะขึ้นลงหนึ่งตัวคว่ำหงายหนึ่งตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มให้ดูนะครับนี่นะฮะนิ่มๆนะฮะกดตัวลอยได้สบายๆชิวๆนะครับตัวนี้นะครับนี่ไม่ต้องเร่งคันเร่งช่วยเลยนะฮะก็กดตัวลอยได้นิ่มๆสบายๆเลยนะครับจังหวะการยกแขนก็นิ่มดีมากๆนะฮะ control นี่ปื๊ดป๊าดนะครับลูกค้าครับเนี่ยขับง่ายนะฮะใช้แค่นิ้วผลักเบาๆก็ไปแล้วนะครับตัวนี้นะนี่นุ่มมากนะฮะบอกเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมา test เกียร์กันบ้างนะฮะในส่วนของเกียร์ตามไซเกียร์ torque ทั่วไปนะจะมีทั้งหมดสี่เกียร์ตามนี้เลยเดินหน้าสี่ถอยหลังสี่ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวเกียร์ออโต้ที่เขามีมาให้เนี่ยที่เขาสามารถเลือกได้สองแบบนะฮะไม่ว่าจะเป็น manual หรือว่าเกียร์ออโต้เนี่ยเขาสามารถเลือกใช้งานได้ตรงนี้เลยนะครับนี่สังเกตตรงรูปมือนะฮะรูปมือเนี่ยจะเปลี่ยนเกียร์แบบ manual ตามมือนะฮะตามรูปเลยนะฮะรูปมือคือเปลี่ยนเกียร์ตามมือนะฮะเป็น manual แต่ถ้าเกิดเป็นออโต้จะมีสองระดับมี auto low กับ auto high นั่นเองนะครับก็สามารถเลือกใช้งานได้แล้วแต่คนขับถนัดได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลอง test กันเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่เกียร์หนึ่งนะนี่นะฮะหนึ่งนะครับปื๊ด สองนะครับ สาม สี่นะครับนี่นะฮะนุ่มๆนะฮะอ่าเบรกดีนะครับเหยียบทีเดียวอยู่เลยอ่ะถอยหลังกันบ้างนะฮะหนึ่งนะครับปื๊ดสองนะครับปั๊บสามปื๊ด สี่นะครับนี่นะฮะใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับตัวนี้นะอ่าแต่ว่ายังไม่หนำใจนะฮะเดี๋ยวเราลองลากเกียร์สี่ให้ดูด้วยนะครับ test ความแรงนะฮะปื๊ดนะฮะเหยียบไปนิ่มๆรอบนี้ไม่ต้องรอนานนะครับแป๊บเดียวมาเลยนะนี่นะฮะในส่วนของเกียร์เนี่ยก็บอกได้เลยว่าทำงานได้แรงแล้วก็รอบเนี่ยมาไวดีมากๆนะครับนะถอยหลังให้ดูทีนึงนะฮะนี่นุ่มนะฮะอ่าพวงมาลัยก็บอกได้เลยว่าขับง่ายนะฮะขับนิ่มขับสบายดีมากๆนะครับตัวนี้นะต่อให้เขาเป็นรถตักสายใหญ่ก็จริงแหละลูกค้าครับแต่ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะฮะพวกความนิ่มความคล่องตัวความสบายเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนี่ยนะฮะโหลากเกียร์สี่นี่แทบไม่รู้สึกว่าเป็นเกียร์สี่นะฮะนิ่มมากนะฮะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันนะครับสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลอง test เบื้องต้นนะของเจ้าตัว ดับเบิลยู เอ สามแปดศูนย์ รุ่นแปดคันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สามร้อยแปดสิบ รุ่น แปด คันนี้นะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เราบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยแล้วก็พวกแรงปั๊มนะฮะเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นครบแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะและก็ในส่วนของค่าตัวของเขาเนี่ยไม่แพงด้วยลูกค้าครับอยู่แค่สองล้านต้นๆเท่านั้นนะฮะก็จะได้ตัวรถตักสามนิ้วครึ่งรุ่นใหม่ล่าสุดตัวท็อปสุดแบบนี้จาก KOMATSU ไปลุยไปใช้งานได้แล้วนะครับก็ได้เกิดถ้าสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้นี้กับตัว KOMATSU WA สามร้อยแปดสิบ รุ่น แปด คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ